นะครับไลฟ์สดนะครับให้ชมธรรมชาติยามเช้านะครับผม จุดชมวิวครับ ครับชมธรรมชาติกันนะครับผม ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดิน ให้ชมดูรอบๆสักนิดนึงครับผม ครับชมภูเขาชมหมอกนะครับ นะครับผมก็ เห็นหมอกนะครับแล้วก็ นู้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า อ่างน้ำทะเลสาบก็กวานพะเยานู่นแหละครับผมตัวจังหวัดพะเยาก็ห่างประมาณ30กิโลนะครับอันนี้อยู่บนยอดดอยครับ นะครับเส้นทางนี้ก็จะไปนู่นแหละครับอำเภอวังเหนือนะครับ จังหวัดลำปางขึ้นไปอำเภอแม่กระจานจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไปดอยสะเก็ดเชียงใหม่นู่นแหละครับผมก็ไปได้หลายที่เลยครับผม อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับผม ครับผม ครับผมขออนุญาตนะครับเนาะอาจจะมือไม้สั่นๆไปบ้างยามเช้าครับผมกวานพะเยาอยู่นู้นนะครับ ครับผม
แถวนี้มีแมวไหม ทำไมมีฝูงอาหารแมว
ใช่ข้างในนี่ไงมันจะมีรังนอนอยู่เห็นไหม
รู้ได้ไงล่ะ
ก็ได้ดูเห็นอยู่นะครับนั้นนกยูงนะครับนกยูงก็มีนะครับผม ก็จะเสียงธรรมชาติเลยครับผม ครับก็สวัสดีนะครับผม นะครับ ก็ ยืนยันตัวตนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ครับขออนุญาต นะครับ